อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะกับ Honda Civic FB นะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ฮิตตลอดกาลเลยค่ะ ช่วงนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีพิเศษค่ะ นานๆจะหลุดมาทีนะคะ สีจริง สีบอลฟ้าค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เบนซินปี สองพันสิบสาม ค่ะ สวยมากเลยค่ะ คันนี้เดิมๆทั้งภายนอกและภายในนะคะ รถเจ้าของมือเดียวใช้งานถนอมมากๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ สะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆ ลำโพงเสียงดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ใครที่สนใจคันนี้ตอนนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และคันนี้ยังผ่านการใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าใครที่ได้คันนี้ไปสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางไปค่ะ ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถมาดูรถจริงได้ที่บ้านรถสวยพระรามเก้าค่ะ สำหรับลูกค้าประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อมาตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ